สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินของแซ่บนะครับพี่น้อง จุพี่น้องจุ โอ้ย จุเนื้องามๆนะครับ แต่ว่าไฟส่องสีอาจจะแบบเบิ่งจั่งซี้ซื่อๆเด้พี่น้อง แต่ว่าเนื้องามแฮงนะครับ กินกับนี่แหละครับ กัดพริกหน่วยนะครับ แซ่บๆ แจ่วขมๆนะครับ มีหมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้า หรือว่าเพกา มากัดนำพร้อมนะครับ ผักหลากหลายครับ มีมื้อนี้ ผักกาดดอกครับพี่น้อง โหระพา ผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาแซ่บนำกันครับ โอ้ย หิวข้าวพอดีพี่น้องเอ้ย มา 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 จุ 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 มื้อนี้จุ สองตอนไปเลย โอ้ มันเป็นเนื้อสันครับ สีมันเลยจั่งซี้นำมันล่ะ อื้อหือ ลองเบิ่งตั๊ว พริกเผ็ดๆ กัดหมากลิ้นไหม้ ตัวนี้ก็แฮ่งเพิ่มความเผ็ดด้วยกัน สุดยอดครับ แซ่บพี่น้อง ปะโถ แจ่วแหม ขมอำลำ ได้ใจอีหลี พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ มีแต่เนื้อล้วนๆครับ เครื่องในเบิด เป็นทางครับ สุดยอด ผักกาดหิน มื้อนี้เอาใจสายจุครับ สุดยอด แซ่บคัก สมอยาก โอ้ย เผ็ดแฮง มันหังแซ่บพี่น้องเอ้ย ของแซ่บอีกอย่างหนึ่ง สุดยอด พี่น้องเอ้ย ผักก็มีแต่แนวเพิ่มความเผ็ด นี่ละ ตอนพอดีคำ เกือบได้ซื้อกล้องใหม่พี่น้องเอ้ย กล้องอยู่ดีๆก็ดับ คือมื้อคลิปนั้นนะครับ คิดสิดับก็ดับเอง เที่ยสิเปิดติดบัดนี้ โอ้ย ที่แรกว่าแบตเบิด เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดได้เสย บ่ซั้นได้เสียเงิน มื้อนี้ย้านดับอีกแล้วเนี่ย โอ้ บ่ไหวแล้วเด้อบักพริก มีแต่แนวเผ็ดๆเนาะใส่กัน คักบ่วะ เดี๋ยวสิได้ไห้โชว์พี่น้อง ทีแรกว่าสิกินก้อยเด้พี่น้อง คิดไปคิดมา โอ้ จุดีกว่าซั่นดอก เนื้อก็พลอยดี คำสุดท้ายครับ โอ้ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮง เอ้า สุดยอด ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ